เพ็ญเดือนหกวิสาขะวันประเสริฐ โลกบรรเจิดด้วยแสงธรรมนำสุขสาร วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พระสัมมาโพธิญาณผ่านโลกา ธรรมบรรลุอริยสัจขจัดทุกข์ นำโลกสุขสันติธรรมชื่นฉ่ำล่า ยึดองค์ศีลสมาธิเกิดปัญญา มัชฌิมาทางสายกลางสร้างชีวี วิสาขบูชามาบรรจบ ตั้งจิตนบพุทธองค์ผู้ทรงศรี เฉลิมฉลอง 2,600 ปี พุทธชยันตีศรีโลกา ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร